มุ่งสู่จุดหมายวิ่งเข้าไป ให้ถึงเส้นชัยพยายามต่อไป รวบรวมกายใจเพื่อชัยชนะ
น้ำดื่มตราสิงห์สะอาด ดับกระหาย ดื่มบายใจ
มุ่งสู่จุดหมายวิ่งเข้าไป ให้ถึงเส้นชัยพยายามต่อไป รวบรวมกายใจเพื่อชัยชนะ
น้ำดื่มตราสิงห์สะอาดด้วยฝาปิดผนึกพิเศษ
มุ่งสู่จุดหมายวิ่งเข้าไป ให้ถึงเส้นชัยพยายามต่อไป รวบรวมกายใจเพื่อชัยชนะ
น้ำดื่มตราสิงห์